มือไรบล็อกกัน
มันเขาบ่ใส่
เด้
ให้พวกพวกทหารมาเลย
เออทหาร
มานอนอยู่ในเป้
ก็คงจะเสร็จสิ้นในพิธีเปิดครับจุดพลุเป็นฤกษ์เป็นชัยครับเป็นฤกษ์งามยามดีครับ ขอบคุณมายังผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้เกียรติกับเวทีของพวกเราครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณท่านผู้กำกับขอบคุณท่านนายกครับท่านกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านครับผมแล้วก็ส่วนราชการพ่อค้าประชาชนทุกๆท่านที่ เป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งกับเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับค่ำคืนนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องที่เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลครับในงานสำหรับค่ำคืนนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่การแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้เรามีศิลปินตัวน้อยๆครับผมมาสร้างสรรค์บรรยากาศความสนุกสนานมาร่วม หาประสบการณ์เนาะเพราะฉะนั้นครับใน แนวทางของบอสโจยมนินทร์ครับท่านเป็นคนสร้างศิลปินครับไม่ว่าจะวัยไหนโดยเฉพาะวัยเด็กท่านจะให้โอกาสมากเพราะฉะนั้นคืนนี้เรามีน้องปลาทูครับมาสร้างสรรค์บรรยากาศครับความสนุกสนานให้กับแฟนๆครับผมได้ สนุกสนานกันอ่ะช่วงนี้ครับมาสนุกสนานกับน้องปลาทูสักสองงานเพลงครับสร้างสรรค์บรรยากาศฝากไว้ครับในความรักความเมตตาความอุปการะนี่คืออีกหนึ่งศิลปินตัวน้อยๆของน้องปลาทูสาวน้อยจากจังหวัดสุรินทร์ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้มาอยู่เวทีสาวน้อยคืนหนึ่งละส่งสองงานเพลงใช่ไหมลูก
แม่นจ้ะ
เพลงแรก
ทางฝันบ่ทันคืนค่ะ
อาจารย์ครับขอทางฝันไม่ทันครึ่ง โอเคเนาะอ่าแล้วก็เพลงที่สองลูก
ฮักอ้ายพายดึงดึงค่ะ
หักอ้ายพ่ายเด้งดึงโอ้โหแสดงว่ายังติดใจกับสไลเดอร์ดูอ่ะส่งความสุขต่อเลยครับผมที่น้องประทูครับ วันนี้ดีใจมากเลยอ่ะที่น้องประทูมาร่วมแจมมาร่วมสนุกสนานครับเวทีแห่งนี้ครับนี่ รองแชมป์ ไม่ต้องคำสามวัย ถือว่าเราเก่งมากเลยครับเดี๋ยวอาจารย์นักดนตรีพร้อมแล้วอาจารย์มาเลยนะครับ มีโอกาสมาฝากผลงานครับผม หาประสบการณ์บนเวทีร่วมสนุกสนาน